Sendai Akiu Spa Hotel Sakan อยู่บริเวณอาคิวซึ่งมีชื่อเสียงด้านออนเซ็นของเมืองเซนไดจังหวัดมิยางิ ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ของต้นตระกูลเจ้าของโรงแรมที่เคยเป็นทหารออกรบในสมัยสงครามโอซาก้าและสมัยยุคเอโดะให้ชมกันด้วย บรรยากาศห้องพักกว้างขวางสะดวกสบายและเป็นสัดส่วน บริเวณอคิวเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนนั้น องค์จักรพรรดิทรงประชวรด้วยโรคผิวหนัง จึงได้รับสั่งให้เอาน้ำจากบ่อน้ำร้อนทั้งสามบ่อนี้ไปส่งน้ำทำให้หายจากอาการประชวรทำให้บ่อน้ำร้อนจากเมืองอคิวเป็นที่โด่งดัง คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จึงมาที่นี่เพื่อแช่ออนเซ็นอคิวกันค่ะ